เปิดโพสต์สุดท้ายหมอลำดาวรุ่งอายุน้อยหลังเสียชีวิตกะทันหัน ก่อนอื่นเลยทางเราต้องขอแสดงความเสียใจ แล้วก็ได้มีแฟนคลับต่างใจหายกันไม่น้อย เมื่อจักรพงษ์ไพศวรรค์หมอลำดาวรุ่งอายุน้อย ได้เสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุ หลังแหกโค้งชนต้นไม้ดับคาที่ โดยงานนี้ทางด้านเพจ Facebook มูลนิธิเพชรเกษมอำนาจเจริญนั้นก็ได้โพสต์แจ้งข่าวการเสียชีวิตของจักรพงษ์ไพศวรรค์หมอลำดาวรุ่งอายุน้อยจากอุบัติเหตุรถชน โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว หมอลำจักรพงษ์ไพศวรรค์หมอลำอายุน้อย หาเลี้ยงครอบครัว เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ เส้นทางบ้านคำบอน และบ้านกุดปาดุก ระหว่างเดินทางกลับจากร้องเพลง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แฮชแท็ก มูลนิธิเพชรเกษมอำนาจเจริญขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ สิบห้าทับหนึ่งทับหกเจ็ด ทั้งนี้หากได้ย้อนไปที่โพสต์สุดท้ายของหมอลำดาวรุ่งอายุน้อยจักรพงษ์ไพศวรรค์เขาก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านทาง Facebook จักรพงษ์ไพศวรรค์ซึ่งเขานั้นก็เพิ่งได้โพสต์ข้อความก่อนเสียชีวิตไว้หนึ่งวัน โดยเป็นการโพสต์กำหนดการแสดงที่ระบุข้อความไว้ว่าขอบคุณอาจารย์เอราวันซาวส์ครับ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ณ โรงเรียนป่าติ้วเตยวิทยาสรรค์ ตำบลกุดประดุกอำนาจเจริญ พบกับจักรพงษ์ไพศวรรค์ ครีม เขมสราฟ้าใส พันพิไลแดนซ์ กล้า บั้งการดนตรี ปั๊มซาว และเอราวันซาว ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพครับ แฮชแท็กเพิ่มเติมคิวงานบักหลาได้เด้อครับ ขณะที่เหล่าชาวเน็ตต่างก็เข้ามาร่วมไว้อาลัยกันอย่างมากมาย